สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพาทำเมนูตำๆ จ้า เป็นเมนูแซ่บๆ จ้า แม่โจ้จะพาทำตำเหลาหมูยอ ใส่มะกอก ใส่ตีนไก่แซ่บๆ จ้า นี่ค่ะ ซื้อหมูยอเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มาซื้อตีนไก่กันต่อเลยค่ะ แม่โจ้ก็จะใส่เป็นตีนไก่แบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็จะใส่เล็บมือนางนำเนาะค่ะเนาะ อันขาวๆ ที่เขาเจ้าแกะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คือแบบว่าใส่ทั้งตีนไก่แบบนี้อวบๆ แล้วก็เป็นเล็บมือนางนำเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราซื้อหมูยอเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตีนไก่ก็อวบๆ เลยจ้ะพี่น้อง ตีนไก่ก็งามๆ กันเลยจ้ะ อันนี้ร้านไก่ก็เป็นร้านที่สะอาดนะคะ ถูกสุขลักษณะเนาะจ้ะเนาะ อยู่ที่ตลาดสดกันเลยเนาะจ้ะ แล้วแม่โจ้พาไปซื้อผักต่อเลยค่ะพี่น้อง ผักสะเดาก็มีจ้ะ ผักต่างๆ มีถั่ว มีต้นหอมผักชีเนาะค่ะ ที่ต้องการก็คือเป็นผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะ ที่เขาเจ้ามัดไว้กับต้นหอมกับผักชีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีผักกาดแก้วเนาะค่ะเนาะ ที่แม่โจ้สิเอาไว้มากินกับตำเหลาของเราเนาะจ้ะพี่น้อง มาตำกันเลยจ้ะพี่น้อง ตำเหลาหมูยอ ใส่มะกอก ใส่ตีนไก่แซ่บๆ จ้า ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เป็นเมนูตำๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เมนูตำๆ เนาะค่ะ รสแซ่บเนาะ จะเป็นตำเหลา ตำเหลาหมูยอ ใส่มะกอก ใส่ตีนไก่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาลวกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ มีหมูยอ มีตีนไก่ แล้วก็มีเล็บมือนางเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้ะ คิดอยากเนาะจ้ะเนาะ เมนูโปรดก็คือเล็บมือนางกับตีนไก่แม่โจ้ก็เป็นหมูยออุบลนะคะ ลวกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง มาทำเมนูแซ่บๆ กันเลยจ้ะพี่น้อง แม่โจ้ก็จะตำพริกกับกระเทียมเนาะจ้า กับกระเทียมให้แหลกก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะใส่พริก 5 เม็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่เนาะจ้ะ เอาที่พี่น้องชอบเนาะค่ะเนาะ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โจ้ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บจ้า ทัพพีนี่ต้องออกงานเลยจ้ะ <laughs> เป็นทัพพีไม้เนาะจ้ะ ทัพพีงานเกษตรพี่น้องอเนกประสงค์เนาะค่ะ ทำแกงก็ได้นะคะ ทำเมนูไหนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันเพิ่นจั่งบ่ขูดกับครกเนาะพี่น้อง มันจะเสียงดังเนาะ ก็เลยเอาเป็นไม้ดีกว่าเนาะจ้ะ สะดวกเนาะ น้ำตาลแหลกเนาะค่ะ เราก็จะให้น้ำตาลเราแหลกจักหน่อยก่อน แล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียก ใส่ปลาร้านะคะ น้ำมะขามเปียกแม่โจ้ตำเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เราจะเทเลยทีนี้ แช่เองค่ะ บอกผิด แช่เองเนาะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยเนาะค่ะ แม่โจ้ก็จะใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าจ้า สัก2 ช้อนครึ่งนะคะ 2 ทัพพีครึ่ง ใส่น้ำปลาจ้าพี่น้องนิดหน่อย เพิ่มความหอมนะคะ ผงนัวจ้าพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะเนาะ เราตำบักหุ่งมันจั่งแซ่บพี่น้อง เมนูตำๆมันจั่งแซ่บจ้ะ <laughs> เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง <laughs> โคเรโคเรเนาะ โคเร ทีนี้แม่โจ้ก็จะใส่มะเขือเทศจ้า บ้านนี้ชอบกินผักพี่น้องใส่เยอะๆเลยเนาะจ้ะเนาะ ของมักค่ะพี่น้องเมนูตำๆ <laughs> ของชอบของชอบ มะนาวจ้า เลยพี่น้องจ้า โคเรโคเรนะคะ ให้น้ำตำนัวๆนะจ๊ะ จริงๆแม่โจ้ก็มีอีกเด้อค่ะพี่น้อง มะนาวลูกใหญ่เบ้อเริ่ม มะนาวบ้านๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ จากบ้านแม่โจ้ขอนแก่น อันถ้าบ้านเราเอิ้นเป็นบักนาวสีเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราชิมเบิ่งก่อนถ้าบ่เปรี้ยวเราก็ใส่อีกเนาะจ้ะเนาะ น้ำตำว้าว น้ำตำแม่โจ้คือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง <laughs> ชิมดูก่อนนะคะน้ำตำ นัวพี่น้องนัว แม่โจ้ก็อยากใส่ปลาร้าไปอีกเนาะค่ะ ใส่ปลาร้าไปอีกนิดหน่อยเนาะค่ะ น้ำตำนัวมาก น้ำตำนัวมากค่ะ บ่พออะไรเราก็เติมได้เนาะจ้ะพี่น้อง ผงนัวไปสักนิดหน่อย แม่โจ้จะเติมน้ำมะขามอีกเนาะค่ะ ขาดหยังเราก็เติมเอาพี่น้องจ้ะกับข้าวบ้านเรานี่แหละ <laughs> พระเอกของงานนี่ มะกอกนะคะเพราะว่า ทำเป็นตำเหลาหมูยอ ใส่ตีนไก่ใส่มะกอกนะคะตำเหลาหมูยอใส่มะกอกใส่ตีนไก่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว เกือบมันลืมเลยจ้ะนี่ โจ้แห่งคนขี้ลืมอยู่ โคเรโคเรโอ้ยหอมมะกอกค่ะพี่น้อง มะกอกบ้านๆ หอมมะกอกจ้ะพี่น้อง มะกอกจากอุดรเด้นี่ ว้าวน้ำตำแม่โจ้คือนัวแต่พี่น้องจ้ะนัวนัว นัวมาก เปรี้ยวหวานอร่อย ทีนี้น้ำตำเราได้แล้ว น้ำตำเราได้แล้วนะคะเราก็จะใส่เป็น หมูยอค่ะเพราะว่าเราเฮ็ดเมนูตำเหลาหมูยอเนาะจ้ะพี่น้อง ตำเหลาหมูยอใส่มะกอกใส่ตีนไก่แซ่บๆค่ะ เทลงเลยนะคะแล้วเราจะโคเรโคเรนะคะ ของแซ่บพี่น้องเมนูตำ <laughs> เมนูตำนะคะ ก็สิพอดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทีนี้เราก็โคเรนะคะห้ามสิโคเรแห้งบ่ได้เลยจ้ะ น้ำนัวเสร็จแล้วนะคะเราจะโคเรสักหน่อย นี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเราปรุงมาแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำตำอะไรของเราเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่จะโคเรให้เข้ากันจักหน่อยก่อน มันจะแซ่บเลยพี่น้อง ป๊าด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  ขาไก่จะชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มนะคะ <laughs> จุกๆพี่น้อง จุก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 นะคะ จุกจุกนะคะ เราก็โคเรไปเลยสิคะเข้าเครื่องแล้วนะจ๊ะ โอ้ ยั่วๆบ่ค่ะพี่น้อง หอมทะลุจอไหมนะ ยั่วๆไหมนะ ตำเหลาหมูยอใส่มะกอกใส่ตีนไก่ค่ะ หอมๆเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ยั่วบ่ค่ะ มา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  อ้าว ยั่วไหมคะ ตำเหลาหมูยอของแม่โจ้แซ่บค่ะ แม่โจ้ซิมแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ผักชีใบเลื่อยค่ะ หรือบ้านเฮาเอิ้นหอมเปรย์เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แซ่บนำแม่โจ้เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตำเหลามันบ่มีอันเส้นมะละกอเนาะจ้ะเนาะ อันชลบุรีเพิ่นพาเอิ้นก็เลยเอิ้นตำเหลานำเพิ่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าร้านส้มตำคนอีสานอยู่แถวนี้เยอะเนาะค่ะ ก็เลยเอิ้นนำเพิ่น <laughs> ยั่วบ่พี่น้อง มาค่ะ ตำเหลาค่ะ ตำเหลาหมูยอ ใส่มะกอก ใส่ตีนไก่ยั่วๆจ้าพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง มาค่ะ เฮาสิจัดลงถาดสวยๆเนาะค่ะเนาะ สิมาแซ่บๆนำกัน กับขนมจีนเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนเฮา มาค่ะ แม่โจ้จะจัดใส่ถาดเด้อจ้าพี่น้องจ้า เทกันเลยนะคะ ขออนุญาตเด้อจ้า ผู้ใดอยาก <laughs> มาเด้อ มาแซ่บนำแม่โจ้ หมูยอ ยั่วๆเลยค่ะ ตีนไก่ยั่วๆค่ะ มะกอกยั่วๆค่ะ ยั่วบ่พี่น้อง ล้นถาดล้นครก ล้นถาดล้นครกแล้วจ้า ยั่วๆค่ะพี่น้อง โจ้ก็สิจัดเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ เพียมะกอกงามพระเอกของงานเนาะ ค่ะ ขนมจีนแต่งหน้าซะหน่อยนะคะ แต่งหน้าซะหน่อยเด้อ ค่ะพี่น้องค่ะ แต่งหน้าซะหน่อยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า น่าทานบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน วันนี้พาทำเมนูตำเหลาเนาะจ้า ตำเหลาแซ่บๆ กับแม่โจ้เด้อค่ะ ตำเหลาหมูยอใส่บักกอกจ้า บักกอกบ้านๆ เนาะจ้าเนาะ ตำเหลาหมูยอใส่มะกอกใส่ตีนไก่จ้า วันนี้พาพี่น้องแซ่บอีกแล้วจ้า เมนูแซ่บๆ จ้าพี่น้อง มาเด้อ ไผหิวไผอยาก แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ยั่ว <laughs> เมนูแซ่บๆ นะจ้า โดยแม่โจ้ Channel ค่ะ คนอีสานไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ทำมาหากินไกลบ้านค่ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามากินตำเหลาหมูยอ ตำเหลาหมูยอใส่ตีนไก่ใส่มะกอกนะจ้า แซ่บๆ นำกันเนาะค่ะพี่น้อง เมนูที่แม่โจ้คิดขึ้นเองล่ะค่ะพี่น้อง เป็นแบบเฮาคิดอยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตำกินโลดเนาะ บ่ได้มาสอนมาหยังเด้อค่ะเด้อ ก็คือว่านำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ อยากลอกการบ้านก็จัดเลยเด้อค่ะเด้อ จัดได้ค่ะ เมนูแซ่บๆ <laughs> ค่ะ ขอบพระคุณมากๆ เลยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจ เข้ามากินตำเหลาหมูยอใส่มะกอกใส่ตีนไก่นำแม่โจ้เด้อค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ ตำเหลาหมูยอใส่มะกอกใส่ตีนไก่ค่ะพี่น้อง ฝากคลิปต่อไปของแม่โจ้ Channel นำแน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ จ้า สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย